สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai อัปเดตข่าวมวยทาง YouTube กับช่อง YouTube Sor phattanachai ตะเภาแก้วไม่เกี่ยงน้ำหนักแสงมณีขอมาจัดให้ ไปรับฟังข่าวนี้กันเลยครับกระแสแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามลำดับเลยคู่มวยที่หลายคนยังลุ้นว่าใครจะคว้าชัยระหว่างแข้งซ้ายแสงมณีสกาแฟมวยไทยเจอมวยเข่าอย่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินยังไม่กำหนดน้ำหนักนะครับว่าจะชกกันที่พิกัดไหนแต่ล่าสุดครับแสงมณีก็ซิกซิกขอมานะครับบอกว่าขอที่141ปอนด์ซึ่งทางตะเภาแก้วก็บอกไม่มีปัญหาครับชกน้ำหนักไหนก็ได้ให้พี่บอลแสงมณีเลือกได้เลยตนเองพร้อมชกทุกพิกัดเพราะว่าในเวทนี้ครับตัวเองนั้นทำได้หมดนับตั้งแต่139ถึง142ปอนด์ไม่มีการเกี่ยงเพราะการที่ได้ชกกับยอดมวยถือเป็นเกียรติประวัติในชีวิตของตนเองอยู่แล้วรายการนี้นะครับจะชกในวันศุกร์ที่26พฤศจิกายน2564ครับจังหวัดบุรีรัมย์ช่องอมรินทร์34ถ่ายทอดสดเวลา 5 โมงถึง 1 ทุ่มครับพูดถึงตะเภาแก้วกันแล้วนะครับก็เปิดสถิติสุดฮอตของขุนเขาวัวชนตะเภาแก้วสิงห์มาวิน10 ไฟต์นะครับชนะ7แพ้2เสมอ1ไล่ดูประวัติการชกกันหน่อยครับก็มีชนะน็อกยก4ลมหวนสิทธิ์ลมหนาวครับวันที่6กรกฎาคมปี62ที่ลุมพินีชนะคะแนนแก่นสวนสศิประภายิมครับวันที่19สิงหาปี62ที่ราชดำเนินชนะคะแนนเหนือธรณี3ชัยวิเศษสุขครับวันที่15กันยาปี62ที่จังหวัดสุราษฎร์แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์เชงซิมิวยิมครับที่ช่อง7สีวันที่20ตุลาปี62ชนะคะแนนธีรเดชช5พยัคฆ์ครับ17กุมภาพันธ์ปี63ที่ราชดำเนินมีชนะคะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับวันที่13สิงหาปี63ที่ราชดำเนินชนะคะแนนยอดเหล็กเพชรอชริยะครับวันที่15ตุลาปี63เวทีราชดำเนินแล้วก็มีแพ้นอกยก3ให้กับ1ละเล็กจิตเมืองนนท์ครับ18ธันวาปี63ที่จังหวัดสงขลาย้ายกลับมาชกเมืองกรุงครับเสมอศิวกรเกียรติเจริญชัยวันที่4เมษายนปี64วิกหมอชิดแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนเฟอร์รารี่แฟร์เทค17ตุลาปี64วิกหมอชิดครับเป็นยังไงกันบ้างครับพิกัดน้ำหนัก141ปอนด์แสงมณีเจอกับตะเภาแก้วเพื่อนๆชอบใครคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ